ขียวครับ
อ่า ได้อยู่อ่า
ไอ้นี่แน่นอนครับกะหล่ำปีครับ มันคือใบ
ไป
ใบผักแล้วกันนะ
อ่าอ่า
หยิบมาครับชอบใบไหนก็หยิบลงมาครับไอ้นี่คือดอกอัญชันครับ
เออรู้รู้ใช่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 
เออ มันกินได้อะครับ
ครับ เอ้ยอร่อยปะ อร่อยปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ได้อยู่ได้อยู่ อ่านะตอนนี้ก็
พอใส่ผักสีเขียวหมดแล้วนะครับ
ตามชอบ ครับ
ก็เราก็จะมีผักหลายๆสีครับ
ครับผม
ผมชอบกินมะเขือเทศครับ
มะเขือเทศนะ
ใช่
ผิวสวยเลย
ใส่ถั่วแดงนิดนึง
นะ ถั่วแดงด้วย
ใส่ลูกเดือยหน่อยๆแล้วก็มีแครอท
ลูกเดือยหน่อยๆแครอทนะครับ
ใส่ไป อันเดียวพอ
อันเดียวพอ
มีแตงกวาครับ
แตงกวาครับ
กินไข่ครับโปรตีนสูง
โอ้ โห จัดไปหลายฟองเลยฮะ
แล้วก็
อะไรอีกครับ
แล้วก็ หมดแล้วเนอะ
หมดแล้ว
ใส่เผือกไปอีกนิดนึง
นิดหน่อยแล้วพวกพริกหยวกอะไรอย่างนี้ไม่ชอบเหรอครับ
แล้วก็ ไม่กินครับ
อ๋อไม่กินเลยใช่ไหม
ไอ้นี่น้ำสลัดใช่ไหมฮะอันนี้
นะฮะ อันนี้อันนี้ป่ะน้ำสลัดอันนี้ใช่ไหมฮะ
น้ำสลัด อันนี้น้ำอะไรเอ่ย
น้ำเปล่าอันนี้น้ำอะไรครับ ดมดมดม
อันนี้เป็นน้ำสลัดแบบครีมครับ
อ่า อ๋อ
ใช่ป่าวะ
ใช่ <laughs> ถูกต้องนะฮะ
ใส่ลงไป
ใส่ไปไม่เยอะจ้าประมาณพอดีพอดีนะครับ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
สลัดน้ำสลัดแบบเข้มข้นนะฮะ
น้ำ
ใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคล้ายๆกันเลย อ่ะ
แล้วก็
ครับ
หมดแล้วล่ะเนาะแล้วสุดท้ายครับใส่ใจลงไปครับ
หมดละ ใส่ใจใส่ใจ อ่าเดี๋ยวขอดูหน้าดูตาใช้เอาไปโชว์แฟนๆหน่อยฮะเดี๋ยวถอดถุงถอดถุงมือก่อนลูกครับอ่านะฮะ
ครับผม
อ่าเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวจะเอาไปโชว์แฟนๆด้านหน้าตอนนี้ขอเชิญ แฟนคลับที่ได้รับรางวัลในการขึ้นบนเวทีนะขึ้นมารอได้เลยนะครับอ่าเชิญเลยครับ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย เห็นไหม อ่ะกัปตันด้านนี้